Pick a card ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์เขาจะทำยังไงกับเรา มีการ์ด3ใบที่อยู่ตรงหน้าครับเชิญเลือกได้เลยครับ 1 การ์ดใบที่2และการ์ดใบที่3ครับ เริ่มต้นจากการ์ดใบที่1ครับ ยังไม่หงายการ์ดนะเก็บไว้ก่อนนะช่องนี้เป็นช่องสำรองเปิดไพ่ง่ายๆสนุกสนานเน้นความบันเทิง <laughs> บันเทิงอีกแล้ว หลายคนคิดในใจมันบันเทิงอีกแล้วเว้ย <laughs> ช่องสำรองเนี่ยเอาไว้ ผ่อนคลายสบายใจนะ คนที่เลือกการ์ดใบที่1นะครับขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสักนิดหนึ่งครับ แอบดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยครับ เปิดไพ่ง่ายๆครับขอดูหน่อยซิสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นยังไง4เหรียญ6ดาบ2เหรียญ คือถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ก็แบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต่างคนยังต่างลังเลในใจหรือตัวคุณเองยังลังเลในใจแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อดีวะมันเป็นไพ่เชิงลักษณะของคนที่เก็บความรู้สึกไว้ในใจไม่กล้าพูดอะไรปล่อยผ่านมันไปนะไปเรื่อยๆช่างมันในใจก็เต็มไปด้วยความลังเลแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อยู่ตอนนี้ไม่ได้คุยไม่ได้เจรจาแล้วก็แสดงว่าคุณได้แต่คิดถึงแล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์มันผ่านเลยไปโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาจะหวนกลับมาไหมวะจะเป็นยังไงต่อไปวะเนี่ยไพ่มันคิดได้แค่นี้เอง อันนี้เปิดไพ่ย่อๆเอาพอ มันเป็นแค่ช่องสำรองไม่ต้องเอาอะไรเยอะ ขอดูความคิดคู่กรณีของคุณหน่อย ความคิดของฝั่งคุณบ้าง นี่แสดงว่าเป็นผัวเมียตัวจริงกันแล้วมั้งเนี่ยหรือเป็นแฟนกันจริงจังจริงจังมากๆเลยเขาคิดยังไงคุณน่ะเหรอคิงดาบอัศวินถ้วยเขายังไม่อยากจะทำดีอะไรคุณหรอกนะครับเขายังไม่อยากกลับไปคืนดีหรือยังไม่พร้อมที่จะกลับไปคืนดีนะครับหรืออันหนึ่งเขารอคุณมาคืนดีนะฮะก็ได้ถ้าไม่คุยกันจริงๆนะแต่ถ้าเกิดยังอยู่ในความสัมพันธ์ก็แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นคนมีแบบ ความโรแมนติกหรือเขาไม่ได้มีอารมณ์พร้อมที่จะเข้าไปทำดีกับคุณหรอกนะยังไม่มีอารมณ์พร้อมที่จะเข้าไปพูดดีทำดีอะไรด้วยนะครับบางกรณีนะฮะส่วนในไพ่ฝั่งคุณ Temperance 2ไม้เท้าคุณรอเขามาปรับความเข้าใจหรือคุณยอมรับได้ว่ามันได้แค่นี้จริงๆคุณจะพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เพื่อผลประโยชน์หรือเพื่อความมั่นคงของความเป็นครอบครัวนะมีไพ่ชาวราศีธนู ดูแนวโน้มฮะ ในครึ่งเดือนหลังนี้ครับเขาจะทำอย่างไรใส่คุณบ้าง การ์ดใบที่1นะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้เขาจะทำยังไงใส่คุณบ้างครับ ดวงเป็นดวงทั่วไปนะมีสติแล้วก็มีปัญญาในการชมนะครับ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะครับมีสตินิดหนึ่งนะ ในครึ่งเดือนหลังนี้ครับกุมภาพันธ์เขาจะทำอย่างไรใส่คุณคนคนนี้คู่กรณีของคุณเนี่ย ใต้ไพ่เฉลย ตัวตนเขาคือ5ถ้วยไพ่จบ1ดาบ อ่านได้2แบบแบบแรกถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกันดุมเห็นเขาพยายามมาแก้ไขสถานการณ์หรือมีความพยายามเข้ามาปลอบประโลมเข้ามาปลอบใจคุณแต่สุดท้ายครับทำไปได้สักระยะสุดท้ายเขาก็เหมือนเดิมครับเขาก็มีความรู้สึกว่าก็ทำได้แค่นี้แหละฉันพยายามให้เธอได้แค่นี้แหละ The Moon กับ The World สุดท้ายเขาก็มีความรู้สึกว่าก็ความสัมพันธ์มันใกล้พังแล้วนี่มันไม่ค่อยดีแล้วนี่เขาก็เลยรู้สึกว่ามันคงทำได้แค่นี้แหละอันหนึ่ง การมาปลอบโยมตรงนี้มันเป็นการปลอบโยมในครั้งสุดท้ายบางกรณีเขาต้องการตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปก่อนในช่วงเดือนนี้นะในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ Wheel of Fortune 10 ถ้วยถ้าคุณยังเป็นตัวจริงของกันและกันอยู่แสดงว่าเขาพยายามจะแก้ไขสถานการณ์พยายามจะยอมคุณให้ได้มากที่สุดนะแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาพยายามจะยอมคุณให้ได้มากที่สุดแต่สุดท้ายผมขอเดานะคุณต้องทำอะไรใส่เขาแน่ๆเพราะ Tower Hierophant สุดท้ายทุกอย่างเข้าหลอบเดิมเคยพังพินาศแบบไหนสุดท้ายสถานการณ์ความสัมพันธ์กลับมาตึงเครียดเหมือนเดิมใต้ไพ่เฉลย1ดาบรอบนี้นะครับถ้าตึงเครียดอีกรอบหนึ่งขอตอบไว้ก่อนนะครับเขาจะตัดออกเลยนะครับเพราะว่าเขาก็คงสุดจะทนแล้วเพราะตัวตนเป็นไพ่5ถ้วยใต้ไพ่เฉลย1ดาบแสดงว่าเขาก็คงสุดจะทนกับความสัมพันธ์นี้เต็มทนแล้วเขาพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับในไพ่ช่วงนี้มันเหมือนเขากำลังมีความรู้สึกว่ากูก็พยายามแล้วนะยอมนู่นยอมนี่ยอมนั่นจนสุดๆแล้วแล้วหนุ่มรู้สึกว่าไพ่จบเนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวสุดท้ายกลับมาที่สถานการณ์เดิมหนุ่มก็เลยเดาว่าคุณต้องทำอะไรใส่เขาแน่ๆมีไพ่ชัตเตอร์ไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดวันพฤหัสบดีราสและก็ผู้เกิดวันอังคารธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันผู้เกิดวันเสาร์ และก็ราศีมีนไหนเขาดูซิคุณทำอะไรใส่เขาเนี่ย ขอดูหน่อยคุณทำอะไรใส่เขาวะ9ดาบ9ดาบไม่ใช่ไพ่แห่งการกระทำแสดงว่า เขาก็คงกระทำใส่คุณนั่นแหละ หรืออันหนึ่ง ถ้าเป็นไพ่แห่งการกระทำแสดงว่าคุณกดดันเขาไว้ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งแต่ดูไม่รู้วิธีการกดดันของคุณนั้นกดดันแบบไหนนะกดดันทางอารมณ์กดดันทางความรู้สึกหรือตัวคุณเองที่แสดงออกถึงความกดดันต่อตัวเองคือคุณรู้สึกแสดงออกไปแล้วว่ากูทุกข์อ่ะกูไม่มีความสุขอ่ะก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายนะครับผลที่เขาทำมาคุณหนุ่มก็เลยเบาว่าเขาคงเป็นลักษณะคนที่แบบถ้างั้นก็ตัดไปก่อนแล้วกันจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันในเดือนนี้ซึ่งมีผลแค่เดือนกุมภาพันธ์ในครึ่งหลังนะครับ ไปกันที่การ์ดใบที่2ครับ การ์ดใบที่2ครับคนที่เลือกการ์ดใบที่2ดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยสิตอนนี้เป็นไงอ่ะ บรรยากาศคุณสองคนเป็นยังไงหรอ อู้ หลายคู่กลับมาคืนดีกลับมาง้อกันนะครับติดต่อสื่อสารหากันนะครับบางคนยังอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกันก็มีการติดต่อสื่อสารมีการมาพบมาเจอกันมีการพูดคุยกันในทางที่ดีเป็นไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารไพ่แห่งการมาหากันไพ่แห่งการง้อขอคืนดีกันนะไพ่ดีนะครับบางคนยังอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกันบรรยากาศดีมากนะครับ ไม่มีไพ่แห่งความขัดแย้งโผล่ขึ้นมาเลยไหนดูซิแนวความคิดเขาและความคิดคุณหน่อยสิ การ์ดใบที่2นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกองนะครับหรือถ้ามันไม่ใช่เลยทั้ง3กองต้องเลิกดูเลยนะครับไม่เกี่ยวกับคุณนะครับ หุยอีคู่นี้ยังไงซะแล้ว <laughs> ตายพายเฉลยมาสิ เขาคิดยังไงคุณเดวิลราชินีดาบดูไม่รู้คุณมาถามถึงใครเขาคือใครสำหรับคุณนะ เขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณนะเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคุณเขาไม่อยากมายุ่งกับคุณบางกรณีเป็นเรื่องของสารเสพติดสิ่งผิดกฎหมายอะไรสักอย่างเขาไม่อยากเข้ามายุ่งกับคุณในไพ่ฟังคุณครับ8ไม้เท้า7ดาบคุณอยากคุยกับเขาคุณอยากเจรจาเขานะครับคุณอยากสื่อสารกับเขาคุณอยากติดต่อเขาอยากพูดคุยกับเขาหรืออยากส่งข่าวกับเขาหรืออยากรับรู้เรื่องราวของเขานะหรืออยากพยายามอยากจะเข้าไปในชีวิตของเขาทีนี้ไพ่มันขึ้นว่า2เหรียญต่างคนก็ยังต่างลังเลในความสัมพันธ์นี้กันอยู่ดีต่างคนก็ยังต่างรู้สึกไม่แน่ใจยังรู้สึกว่าจะวนกลับไปดีไหมหรือจะกลับไปคืนดีดีไหมหรือจะไปต่อกันแบบไหนจริงๆจะไปแบบนี้ได้จริงๆเหรอวะนะเหมือนไพ่มันกำลังลังเลกันอยู่ด้วยกันทั้งสองฝั่งและสองฝ่ายนะครับมีไพ่ชาวราศีมังกรนะ เหมือนไพ่มันเป็นไพ่เชิงลักษณะของการลังเลด้วยกันทั้งสองฝั่งและสองฝ่ายนะฮะ ดูแนวโน้ม เปิดง่ายเนาะ <laughs> ขี้เกียจเจาะฮะช่องสำรองนี่เปิดไพ่แบบ เพื่อความบันเทิงตอบสนองนี่ตัวเองโดยเฉพาะครับก็คือนิดแค่นี้พอ เปิดไพ่แบบมินิมอล <laughs> เปิดไพ่แบบมินิมอลนะฮะช่องสำรองคุณอยากได้แบบเวอร์ชันเต็มคุณไปแฟนเพจหรือว่าไปที่ช่องหลักนะครับไปที่ช่องหลักนะครับอยากได้แบบเต็มๆโหดๆเถื่อนๆนะฮะช่องนี้หนุ่มขอเปิดแบบมินิมอลมินิมอลพอนะฮะ <laughs> ขอดูหน่อยคือมันต้องมีความแตกต่างกันบ้างนะครับเปิดแค่แบบมินิมอลพอนะครับ ขอดูหน่อยสิถ้าอย่างนั้นครับเดี๋ยวเขาจะทำยังไงกับคุณนะครับในครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นะ เปิดไพ่แบบมินิมอล <laughs> อินดี้จุดๆดูจากสภาพไพ่แล้ว <laughs> โอ้โห การ์ดใบที่2นะครับเขาจะทำยังไงใส่คุณบ้างนะครับ8เหรียญเด็กดาบดุมเห็นแล้วว่าเขายังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตของคุณในครึ่งเดือนหลังนี้แต่เขาจะแสดงท่าทีที่ตึงใส่คุณแสดงท่าทีในเชิงลักษณะแข็งกระด้างใส่คุณเป็นลักษณะคนที่แบบเหมือนงอนเหมือนเคืองไม่คุยกับคุณแล้วมีบางช่วงบางจังหวะที่เขามีความรู้สึกว่าจบเลยไหมเลิกเลยไหมหรือแสดงออกในเชิงลักษณะเช่นอาทิเช่นนะฮะหนุ่มกำลังนึกภาพจินตนาการตามอีไพ่ชุดนี้นะเขายกกระเป๋าหนีออกจากคุณ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้านเดินออกจากห้องหรือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้คุณเห็นว่านั้นจบไปแค่นี้ละกันพอแค่นี้ยุติพอนะครับหรือบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าลบภาพบางภาพที่เกี่ยวข้องคุณบนโซเชียลออกจัดเก็บภาพบางภาพบนโซเชียลคลิปวิดีโอต่างๆที่เกี่ยวกับคุณออกจากความเป็นเพื่อนนะลบออกจากความเป็นเพื่อนหรือตั้ง status เคยเป็นแฟนกันไว้ลบ status นั้นทิ้งเหลือกลายเป็นความแค่เพื่อนอย่างเดียวนะเจ็ดดาบ Strength เขาพยายามแอบส่องแอบดูอยู่ห่างเป็นการแอบส่องแอบดูคุณบนโซเชียลออนไลน์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือถ้าใครเคยมี playlist เพลงส่งให้แก่กันมีช่องช่องนึงเป็นแชทพิเศษพิเศษของคุณ2คนเขาแอบไปส่องไปดูตรงจุดนั้น แต่หนูไม่รู้ว่าไอ้ช่องนั้นมันคืออะไรแต่คุณ2คนจะรู้กันเองมันคือช่องการสื่อสารของพวกคุณแบบลับๆหรือเป็นช่องแห่งการสื่อสารที่คุณ2คนรู้กันที่จะต้องมีการแอบส่งแอบ trade ข้อความต่อกันถึงกันหรือการสื่อสารต่อกันและกันในเชิงทางอ้อมหรือทางตรงไม่รู้แต่ไพ่มันฟ้องเขาไปสมอยู่ตรงนั้นหรืออาจจะหมายถึงกล้องวงจรปิดก็ได้ กล้องวงจรปิดก็ได้ถ้าไม่ใช่ก็เป็นการแอบไปดูที่ทำงานแอบไปดูที่บ้านเดินซุ่ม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 ดุมดุมแอบไปดูตัวเองใต้ไพ่เฉลยแดดดาบทำเพื่ออะไรวะมันแปลว่า เขาระแวงครับเขาระแวงในความสัมพันธ์หรือหงุดหงิดที่เห็นคุณเปลี่ยนไปหรือคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างใส่เขาดุมยังไม่ได้เปิดไพ่ฝั่งคุณนะดุมแค่กำลังวิเคราะห์จากไพ่ฝั่งเขาก่อนมีไพ่ชาวธาตุอะไรบ้างเนี่ยเมษสิงห์ธนูพิจิกนะครับเมษสิงห์ธนูพิจิกนะครับไพ่ชุดนี้นะไหนขอดูดิสิคุณทำอะไรใส่เขาวะ3ถ้วย มันอาจได้หลายแบบ แบบที่1คือคุณเองก็คงดึงเขาไว้ในความสัมพันธ์ในเชิงลักษณะของการเป็นเพื่อนหรือในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีกันแค่2คนคุณดึงคุณลากเขามาในความสัมพันธ์นี้เป็นลักษณะของรักสามเศร้า อาจได้หลายแบบมากหรือแบบที่3คุณไปพบไปเจอเขาที่งานสังคมงานรื่นเริงหรือร้าน ลงร้านเหล้าหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยคุณคงพยายามเข้าไปพบไปเจอเขาหรือคุณพยายามดึงเขากลับพยายามดึงเขาเข้ามาตรงจุดนี้ในความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนหรือในแวดวงสังคมเดียวกันเหมือนไพ่มันเล่าไว้แค่นี้หรือความสัมพันธ์นี้คุณพยายามดึงเหนี่ยวรั้งเขาไว้ให้ความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าหรือปัญหาจากรักสามเศร้าทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นปัญหาได้อีกด้วย ไปที่การ์ดใบที่3ครับ การ์ดใบที่3กระดิ่งสักนิด จะได้รู้ว่าเปลี่ยนการ์ด ขอบคุณนะครับการกดไลค์กดแชร์นะครับการกดติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับถึงแม้จะเป็นช่องสำรองหนุ่มก็พยายามที่จะยังคงคอนเซปต์เดิมๆนะครับก็คือการอ่านแบบตรงไปตรงมาชอบก็ดูต่อไม่ชอบไม่ใช่ก็เลิกดูเลิกติดตามแล้วก็ออกไปซะมีแค่นั้นนะครับ มีแค่นั้นครับเราไม่สนอยู่แล้ว ใครมาคอมเมนต์ฟูนไฟล์อะไรปัญญาอ่อนขออนุญาตบล็อกทิ้งทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการตัดปัญหาแต่ต้นลมนะฮะ <laughs> ครับใช่ครับ การแก้ปัญหาของช่องเราคือการบล็อกผู้ชมที่ไม่มีประโยชน์อะไรกับเรามาวุ่นเวอร์อะไรกับเราขออนุญาตบล็อกทิ้งครับก่อนอื่นขอดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสักนิดนึงครับเป็นไพ่ย่อพอแล้วเปิดไพ่แบบมินิมอลนะครับ โอ้โหบล็อกกันช่ำ <laughs> อีการ์ดไปที่3บล็อกกันช่ำบล็อกแล้วก็ไปแอบซ่องแอบดูกันหรือมองกันไม่เห็นแล้วบล็อกกันเรียบร้อยนะครับ การ์ดใบที่3ขอดูความคิดของเขาความคิดของคุณหน่อยสิเล่า บล็อกกันช่ำเลยจ้า เขาคิดยังไงคุณ คุณล่ะคิดยังไงกับเขาหรือ โอ้ เขาอยากติดต่อกับคุณอยากกลับมาคืนดีกับคุณไพ่ฝั่งคุณก็เหมือนกันอยากกลับไปคืนดีอยากกลับไปหาเหมือนเดิมนะครับไพ่มันพูดเหมือนกันทั้งสองฝั่งและสองฝ่ายนะครับคือไพ่มันเสมอภาคกันมากเลยมีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมผู้เกิดวันพุธและราศีสิงห์ <laughs> ไพ่เป็นเอกฉันท์สุดๆนะครับ เอาเปิดไพ่แบบมินิมอลเปิดอย่างละใบละใบพอไม่มีอะไรเยอะแยะไม่เจาะครับ <laughs> เอาแค่พองามพองาม ดูแนวโน้มสิ ครึ่งเดือนหลังนี้เขาจะทำยังไงคุณครับ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ โอ้ยเหมือนมีคนจะทนไม่ไหวนะจ๊ะ <laughs> อะไรกูว่าแล้วไงมีคนมารู้สึกเหมือนมีคนทนไม่ไหวนะครับทนไม่ไหวแล้วใต้ไพ่เฉลยออกมา <coughs> คือไพ่เนี่ยมันเล่าในเชิงแบบนี้ครับ เดี๋ยวหนุ่มจะลองวิเคราะห์ตามหน้าไพ่ตัวเป็นไพ่5ดาบใต้ไพ่เฉลย8ดาบเขาเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะครับในครึ่งเดือนหลังบางกรณีติดค้างการติดต่อสื่อสารคือมันเข้าหาไม่ได้เข้าถึงไม่ได้เช่นถูกบล็อกนะปิดกั้นการสื่อสารเข้าถึงไม่ได้ไพ่มันฟ้องว่าเขามีความพยายามมาง้อคุณนะครับ6ถ้วยเด็กไม่เท้าด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งถ้าไม่ได้มาด้วยตัวเองก็คงมีการสื่อสารผ่านระบบสื่อโซเชียลออนไลน์แต่หนุ่มอยากเทคะแนนในเชิงลักษณะของการมาหาด้วยตัวเองแต่ทีนี้อัศวินถ้วย The Empress เหมือนเขาเอาของอะไรมาให้หรือมาช่วยเหลือคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาของขวัญมาให้หรือเอาอะไรมาสิ่งบางอย่างมาตามใจคุณอะไรสักอย่างเนี่ยมาไล่ตามเนี่ย5เหรียญ1ไม้เท้าเนี่ย6เหรียญ Hangman เงินก็ไม่ค่อยมีนะเงินก็ไม่ค่อยมีไอ้เงินที่ตัวเองพกมาอยู่ก็ไม่พอหรอกแต่เหมือนมีความพยายาม พยายามมาช่วยเหลือ พยายามมาเคลียร์ พยายามมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะฮะบางกรณียอมแม้กระทั่งเจียดเงินค่าขนมหรือค่าอาหารตัวเองที่แบบไม่เพียงพออยู่แล้วให้คุณบางทีสิ่งของที่เขาไม่อยากให้เขาก็อยากมาให้คุณอีกด้วย7เหรียญ7ถ้วยแล้วไพ่ฟ้องว่า แล้วไงอ่ะเขาก็รอดูบางกรณีเขาทักมาหาคุณแล้วคุณปิดทุกช่องการสื่อสารเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เขาก็เลยไม่รับรู้ว่าสรุปแกรู้สึกไงกับฉันวะแกยังไงกับฉันต่อแกเห็นข้อความฉันบ้างไหมวะแกเห็นความเคลื่อนไหวฉันบ้างไหมวะเนี่ยเหมือนไพ่มันเล่าในเชิงแบบนี้นะครับผมก็เลยเดาว่าคงติดสถานะปิดการบล็อกปิดการการสื่อสารจากฝั่งคุณมันก็เลยเหมือนทำไปแบบเสียเปล่ามีไพ่ชาวธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันผู้เกิดวันศุกร์ราศีมีนกรกฎพิจิกครับ เฮ้ย ลืมขอดูหน่อยซิแล้วคุณทำอะไรใส่เขาเหรอ คุณทำอะไรใส่เขาวะ <laughs> รีบเก็บไพ่ไปนิดหนึ่งครับขออภัยฮะ ดูซิคุณทำอะไรใส่เขาเหรอ เหมือนเขามาง้อนะ High Priestess คุณเงียบครับคุณไม่เจรจาคุณไม่สนทนาคุณไม่พูดนะครับ High Priestess คุณพยายามเงียบกบดานไม่พูดไม่เจรจาไม่สนทนาหรือถ้าเขากลับมาถ้ามีการได้คุยกันจริงๆก็แสดงว่าคุณให้เขาเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ปกปิดซ่อนเร้นหรือความสัมพันธ์นี้คุณกลายเป็นแค่ความสัมพันธ์ปกปิดซ่อนเร้นคุณทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แต่หนุ่มขอเทคะแนนว่าคุณจะเงียบไม่เจรจาเขามีไพ่ของชาวราศีมีนกรกฎพิจิกครับ จบ ไม่มีอะไรจะอ่านแล้ว ขอบคุณที่ชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ